สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เปลี่ยนหน้ากระจัง Hino Victor 500 นะครับ ตอนนี้ก็รื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมา กำลังจะใส่กิ๊บกระจังใหญ่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวใส่สมอนะครับ ใส่สมอแล้วก็จะขันน็อตแล้วก็ยกกระจังหน้าใหญ่ใส่ก่อนนะ อันนี้กิ๊บใส่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดของเดิมใส่ ตามที่ของเดิมมีมานะครับ แล้วก็ถอดใส่ในนี้หมดแล้ว นี่ฮะกระจังหน้านะครับ ก็มีถอดตัวนี้นะครับ ตัวนี้มา จากของเดิมนะครับ มาใส่นะครับ2ตัวนะสำหรับกระจังวิกเตอร์500นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวใส่สมอนะครับ ตอนนี้ก็ใส่สมอข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ เที่ยงคืนก็เปลี่ยนนะครับ นัดไว้ก็เปลี่ยนให้ทุกท่านเลยนะ พาไปดูกระจังล่างครับ กระจังล่าง2อันนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นซี่กลางนะครับ ซี่กลางจะเล็กกว่า ส่วนซี่ใหญ่ข้างล่างจะใหญ่เลย อันนี้อยู่ตรงกันชนนะครับ2ชิ้นนี้นะ อยู่ตรงกันชนนะครับ ถ้าเป็น6ล้อนะครับ ก็จะใช้กระจังใหญ่ตัวนู้นตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะตัวล่างสุดเลยนะครับ ตัวล่างสุดนี้จะอยู่กันชนนะครับ แล้วตรงนู้นจะอยู่บนฝาหน้า ถ้าเป็น6ล้อ คล้ายๆรถของพี่อุ๊ดดัมซิ่งดินด่วนนะครับ ก็จะเป็น3ขั้นตัวนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปยกกระจังอันใหญ่ใส่กันนะครับ นี่นะฮะตอนนี้ก็ยกใส่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดให้กิ๊บมันลงนะครับเนี่ย ไอ้พวกที่กิ๊บไม่ตรงรูก็เขี่ยให้มันตรงรูนะครับ ก็กดเข้าก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็มี ขันน็อตนะ ขันน็อตตรงนี้นะครับเนี่ย2ตัวนะครับ ตรงนี้นะ ฮะ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ2ตัว เหมือนตามตอนที่เราถอดออกเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวก็เหลือถอดกิ๊บนะครับ ย้ายมาใส่ของเดิม2อันนะครับ นี่ฮะเราก็ใส่น็อต2ตัวนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้มันมีแผลนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า รถ โดนตัดหน้านะครับ แล้วก็ถลายนะครับ ลากกันไป หลายเมตรเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะเป็นแผลก็เลยมีแผลตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ทำให้ตรงนี้มันโก่งและกิ๊บมันไม่เข้านิดหน่อย แต่ขันน็อตก็อยู่แล้วนะครับ เนี่ย ครับน็อต2ตัวเนี้ย นะฮะ กระจังหน้านะเนี่ยฮะ เดี๋ยวเช็ดอีกนิดหน่อยก็ได้แล้วนะครับ เช็ดรอยมือรอยอะไรที่เราจับกันไปเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีกิ๊บนะครับท่านผู้ชมข้างล่างนะมันก็จะมีกิ๊บ แล้วก็มีกิ๊บที่เป็นหัวหมุดข้างบนเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ เป็นกิ๊บแบบนี้นะครับ เนี่ย ถ้าตอนออกก็ตอนจะถอดออกก็เอาไขควงแบนนะครับ งัดเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ง้างออกนะครับ แต่พอจะใส่ก็เอาใส่เข้าไปในรูอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปเลยแล้วก็กดตัวนี้นะกดไอ้ตัวพลาสติกสีดำข้างบนนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปใส่กระจังชิ้น ตรงกันชนกันนะครับ ต้องดึงขึ้นก่อนนะ ดึงขึ้นก่อนนะครับเนี่ยครับ แล้วก็กดลงนะครับเนี่ยฮะ เนี่ย เอาให้มันเข้าไปนะครับแล้วก็ กดลง
มันเข้าไหมพี่ ตอกเหล็กนี่เข้ามา
ตรงนี้เหรอ นี่นะฮะกิ๊บไม่เข้าตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ารถ ชนมานะ พี่ เนี่ยฮะกิ๊บตรงนี้ก็เลยเพี้ยนไปตัวหนึ่ง ใส่ไม่ได้นะครับ แล้วเหล็กข้างล่างนี้ก็งอนะครับเนี่ย นะฮะ ตอนนี้ได้จะใส่กิ๊บได้แล้ว อีกนิดเดียวพี่ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวไล่ใส่กิ๊บตัวบนนะครับกิ๊บตัวนี้รูมันเพี้ยนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ารถ ไอ้นี่มาด้วยนะครับ เพี้ยนนิดหน่อยเองนะครับแต่รูอื่นไม่มีปัญหานะครับ ข้างบนก็ไม่มีปัญหานะ ใส่กิ๊บ ตัวนี้นะครับเนี่ย ได้ไหมพี่ของนู้น
ได้ ไหนรู้ไหนพี่ว่าเพี้ยน
เนี่ยพี่ รูเนี่ย เห็นไหมรูมันไม่ตรงอ่ะ
นี่เอาไอ้นี่เป็นพลาสติกเราเอาตะไบถูได้ไหม
น่าจะได้นะครับก็ยัดไปก่อนนะครับ ยัดให้มันเข้านะครับกิ๊บตัวนี้ นะฮะ ก็กดลงได้เลย เนี่ยฮะ ตัวเดิมมันมาไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ ถอดเปลี่ยนนะครับ ชิ้นนี้ถอดเปลี่ยน นี่นะฮะร่องรอยดีนะครับ ไม่เป็นไรมาก สีรถเดิมยังติดอยู่เลย รถที่เบียดกันคือเป็นสีแดงนะครับ เขามาตัดหน้านะ เนี่ยฮะ ตรงนี้นะครับ กระบะมาแนวข้างนะครับ อันนี้คือโดนแก้มกระบะเต็มๆเลยนะ ตรงนี้นะ โดนเสร็จปุ๊บกระบะก็ตอนแรกก็ขนานกันมา กระบะก็หันข้างนะครับ ก็คันนี้ก็ลากไปนะ ก็อาจจะมีเพี้ยนบ้างนิดหน่อยนะครับ ข้างหน้าเพราะว่าโดนมาเนาะ นี่ฮะ ก็ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยฮะ สี่ขั้นเซตนี้ราคา 9,500 นะครับ หน้าร้านนะครับ พร้อมรับประกันลอกรับประกันอะไรให้นะ เป็นโครเมียมล้วนนะครับ ไม่ใช่แลบดำนะครับ ตัวนี้ จะเป็นโครเมียมล้วนนะ นี่ฮะ
ที่ผมแกว่านะเจ๊ผม
เอาเหรอ ไม่รู้ผมยังไม่ถามเจ๊เลย
ผมได้หมดแหละจะให้โทรเก็บเขาก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่น็อตอีกสองตัวแล้วไหม
นี่นะครับ หลังจากเปลี่ยนกระจังเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนหลอดนิดนึงนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟ หัวเก่งนะครับ อันนี้ที่ทักพาร์ทก็มีขายนะครับดวงละ250 บาทนะครับดวงนี้ ไฟของ SYK นะครับ ไฟหมวกเมกาวิกเตอร์นะครับ ไปเดี๋ยวมาเปลี่ยนกัน ไฟข้างบน ไฟข้างบนติดแล้ว เรียบร้อยครับ เมื่อกี้ชุดกระจังหน้าชุดหนึ่งนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทักพาร์ทอะไรแต่งไม่ถึงหมื่นนะครับชุดกระจังหน้าไม่ถึงหมื่น 9,500 นะครับ ค่าส่งปลายทางนะ ตัวนี้ เรียบร้อย กันชนก็จะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่ามันมีแต่ของ6ล้อนะ มันไม่มีรูใส่คิ้วไอ้กันชนข้างบนนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะมันจะมีรูถ้าเป็นรถ344นะครับ344 38จะมี คิ้วใส่อันนี้นะครับ จะมีรูใส่คิ้วข้างบนนะครับ แต่ถ้าเป็น251 251ไม่แน่ใจมีอยู่ไหมแต่26นะครับ26จะไม่มี ตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทางพาร์ทอะไรแต่งนะครับ สวัสดีครับ